สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับวันนี้อยู่กับผมครับ MNKTv ครับวันนี้เราอยู่ในแขกรับเชิญคนใหม่ครับ คุณอะไรครับคุณเดวิล
อ๋อผมชื่อเอ็มฮะ
คุณเอ็มนะครับแล้วก็คนนี้ก็ไอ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 ซีเหมือนเดิมนะครับคุณซีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับวันนี้เราอยู่ใน map อะไรครับ map คริสต์มาส
คริสต์มาส
คริสต์มาสแบบแบบ
โอเคครับ คริสต์มาสผ่านมาสิบปีแล้วครับเอ้ยทุย ผ่านมานานแล้วครับเดือนอะไรแล้วมั้ง เรายังจะเล่น
เริ่มเลย
map ไป map คริสต์มาสอยู่นะ
มานะ
เอื้อกดแล้ว
ครับเฮ้ยใครกดวะชิบหายใครกด
คุณนี่คือทำไมฮะ
ช่างมันช่างมันเดี๋ยวอ่านก่อน Here are a lot of challenges and mini game
ไม่ว่า อะไร
มินิเกมอ่ะ
มันเป็นมินิเกมสนุกเปิดดิ
มินิเกม
ไหนอะ
มันเปิดแล้ว
อุ้ย
เรียกกดหลายๆคนดิกดคนเดียวพอ
กดกดซับกดซับ
เอา
โอเคไปครับ
คนเดียวอ่ะผมไปละ
เออ
เป็นมินิเกม
เริ่มกันโอ้แต่ละคนใส่คนละอย่างกัน
อู้เขากด
โอ้โหครับของวงกตแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
This is a เขาวงกต มันเป็นอะไรที่ perfect มาก
โอ้โหครับ
อย่าไปทางเดียวกันดิ
คุณนายอย่าไปทางเดียวกันครับ
อ๋อเอ๊ะ
แยกเอ้ย แยกกันเราอยู่
มันจะทีพีเหรอครับ
รวมกัน รวมกันเราตายใครใครเจอครับผมเจอแล้วนะครับ
ใช้ได้ ปกติปกติเวลาเล่นใช้ได้นะ
ผมเจอแล้วนะครับ อุ้ย
ที่ผมหาไปที่ไหนเนี่ย
อุ้ย
อ๋อเนี่ย
อย่าเพิ่งกดอะไรนะครับ
อะไรเขาบอกว่า
โอเคครับ
อะไรเดอะ
แล้วอ่านก่อนอ่านก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เซฟ
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
crack the
เป็นอยู่
crack the safe
อ๋อ
โอ้ย
when you win
รู้แล้วครับมันจะให้เปิดประตูอ่ะอันไหนอันมันต้องแบบว่าเปิดอันไหนแบบว่ามันใช่อ่ะ
อะ
เมื่อกี้อะไรอะ
โอ้กดครั้งหนึ่งกดอันหนึ่งมันจะเปลี่ยนหลายอัน
ซับซ้อนหาย เอาขึ้นในหมดดิ
เออโอเคหมดเลย
เอาขึ้นไปให้หมด
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
มาเร็วครับมาต่อกัน
ไป
มันคงไม่มีอะไรหรอกครับนอกจาก
ชุตติ้ง
ผมว่าไม่เป็น
เป็นไม่ได้น่าจะสามคนดีกว่า
ผมเสียสละให้ทุกคนนะครับ ผมต้องขออนุญาตเสกอาวุธ
อ่า
เฮ้ยเอาธนูไปอันหนึ่งดิเอาแล้วที่ให้ให้ให้คุณซีนะครับโอเค
อ๋อครับคุณ
คุณซีได้ลูกธนูหรือยังครับ
อะไรครับ ครับได้แต่ กระดูครับ
โอเค
แต่จะดู
เอากับผมไปก็ได้ครับ ห้าอันเลยมันให้ทำอะไรวะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้นี่เขามีให้อ่าน
ชุดอ๋อมันให้ยิงยิงตา
โอ้ย
เพราะอะไร
นู่นตามัน
ไงฮะ
ยิงตาของไอ้กวางเรนเดียร์ ยิงไม่เป็นปุ๊บอุ้ยกูโดนว่ะ
อ่า
ไปนะครับ ผมแม่นไหมล่ะ
ไปเลย
งงยิงเนี่ย
ผมแม่นไหมล่ะผมแม่นไหมล่ะ
โอ้โหอะไร
มัน
ไอ้ยะ
มันโดนเลยเหรอครับ
ไอ้ยะ
รู้สึกมัน
ไม่มีอะไรเดินเดินข้ามเลยเดินข้ามเลยไม่มีอะไรอ๋อไม่ใช่ มันได้โดด
นี่ครับผมผ่านมาแล้วนะครับด้วยความสามารถอันชาญฉลาด ง่ายครับเร็วๆครับผมจะไม่ทีพีนะครับ
อ๋อคุณจะ
ดูดิ
โอ้โหมันยากเลยฮะก็ดูคุณพูดแล้ว
ก้อนแรกยังขึ้นไม่ได้เลย
โอ้โห แล้วมันเด้งกลับมาครับ อ๋อ
ยิงลงเลยครับ
มันจะยิงทำไมฮะ
<laughs>
โอ้โห
แท่งทอง แท่งทอง
ดอก
ไหนวะคุณช้าจังโอ้ทีบีก็ได้
โอ้คุณก็ไม่น่าโอ้ย
โคตรช้าเลยครับโอ้ไฟตก
อ้าว
คุณ
นี่
โอ้
ฟิว
คุณ
มา
คุณอะไรจะโดนพอดีอ่ะ
โอเคนะครับไปต่ออุ้ย
คุณไปทางไหนกันเนี่ยโอ้ทางน้ำ
ก็ตรงมาดิ โอ้ยออกซิเจนใกล้หมดแล้ว I am dead
คงไม่ค งคงไม่จมน้ำตายแล้วฮะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยยะ
ด็อกโก อ๋อด็อกโก
อะไร
เร็ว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 ไปเร็วเร็ว
ไปไหนอะ
ขึ้นมาดิโอ้เขาปิดแล้วเร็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 ว เจอคำเด็ดอีกแล้วนะครับ
เร็วๆไป
เบี้ยแล้ว
อุ้ยพอดีเลย เหยียบคนหนึ่ง
โอเคนะครับไปเอาของด้วยครับ
ไข่หมู
ผมจะเสกให้อีกชุดหนึ่งเอาของคุณ
เอ้ยผมขอผมขออะไรเนี่ย
เอาไปเรื่องของใครชุดไม่ได้
อ่าเนี่ย นี่ของกูนี่
ใคร ใครไม่ได้ชุด
ผมได้อะสิ่งหมูเนี่ยมีอันนึง
มันมันมีอะไรบ้างนะนะอ๋อจำได้แล้ว
เนี่ยผม คุณคุณจีคุณเอานี้ไปอัน
ครับ
มันมีมันมีอะไรบ้างนะนะ ลืมแล้ว
มีเบ็ดตกปลาแครอท
อืม
อ่าครับ
แล้วก็เสกหมู
เออเป็นตัวปลาแครอทนี่ครับนี่
อ๋อเจอแล้วครับได้แล้วครับอ๋อมัน
แล้วก็อ่านครับ
ครับอันนี้
เสกหมูนะครับแล้วก็อุ้ยทำไมซอมบี้พลิกวะอ๋อผมเสกผิดนะครับ อุ้ยขอโทษครับตีตีมันตีมันเฮ้อ
ทำแล้วครับ
What the fuck
มันบุกเออตายเลย
โอ้โหไม่น่าเลยครับ
ตายแล้วครับ
ถ้าทางจะกิน
ตายหมดเลยครับ
ถ้าเราจะกินเหรอกินเหลือเกินเนี่ย
มันเก่งจริง
ไปใหม่ครับ
ไปมาหมดเลย
ไปแล้ว
กับผมขออนุญาตโกงนะครับเพราะขี้เกียจกูขี้เกียจคุณหนึ่ง
เมื่อกี้ทางไงแล้ว
ทุกคนอย่าทำตามนะครับ มันโกงไปมันชอบไป มันชอบ
เอาเอา
รู้จักไหมชอบ
เอาง่ายๆนะฮะ
รู้จักไหมชอบผมคนใต้นะครับเอ้ยซอมบี้พลิกไปไหน
เอารู้จักครับ
ซอมบี้พลิกหายอ่ะ
มันเหมือนกันเนี่ย
โอเค
มืดแล้วครับ
โอเคมือแล้วนอนเลยได้ครับ
ครับครับ
เอาเสกทำไมครับเมื่อกี้ผมเสก
อ่า
อ๋อค่อยเสกหมูแล้วก็นั่ง
ผมได้แล้วไหม
เอาเฮ้ยหมูล่ะ หมูกูหาย
อ๋อ
แล้วหมูหาย
ผมมีอันนึงครับผมผมมีผมมีผมมี
ไม่เสกแล้วหมูหาย
เนี่ยผมเมื่อกี้ผมติดแล้วไอ้หมูหายอ่ะ
ค่อยเสกตรง เสกตรงนี้ครับ
ของผมก็เป็นครับ
อ้าวคำแล้วครับ
ช่างมันเดินก็ได้เว้ย
ผม
เดินครับขี้เกียจ
โอ้ยสว่างดิ รู้สึกว่าเราจะเกรียนเลยไหมวะ นั่นไงกูว่าแล้ว
เขาไม่บอกว่าให้ไปเขาไม่ได้บอกว่าให้ไปยังไงครับ
มันเซียนเยอะเลย
นั่นโอ้โห
เขาแค่
ดูง่ายเลย
ประตู
แค่ให้ของมา
นะฮะ
เปิดเปิดให้หมด
แหลก
หูออก
อ๋อเดี๋ยวจะเปิดไงเนี่ย
ออกได้
อ๋อให้มันเหยียบ
โอเคนะครับเรามา
โอ้โห
กูแหลกเลยอย่าตี
อยู่ที่ไหนวะเนี่ย แบบนี้มินิเกมหรือว่าเฮียอะไร
โอ้โหข้างนอกนี่ดูเหมือนกับสบายสบายฮะ
คุณจะช้าจัง เอ้ยอย่าเข้านะครับต้องอ่านก่อนนี่ เอาคนละสองเอ้ยมีเท่าไหร่วะกี่ชุดไหมวะ เอาคนละ
มีเก้าอันคนละสาม
เอาเอาคนละสองชุดพอแอปเปิล เอาทุกอย่างคนละสองชุด
อ๋อ โอ้ไฟน่าอร่อยครับ
เอาเอาทุกอย่างคนละสองชุด
ครับแน่นอนครับ เออเดี๋ยวนี้อันหนึ่งผมไม่หยิบทีอ่ะ เนี่ยคุกกี้อ่ะ เดี๋ยวอันแรกผมไม่หยิบเลย
อาวุธให้เราคุณร่อมเลยครับ
อะไร มันฝรั่งหอย
โอเคนะ
โอ้โหเรา
checkpoint ก่อนครับมา checkpoint กันก่อน
นอนครับ
เดี๋ยวครับเออนอนไปเลย ตีเตียงก่อน
ให้ผมนอนก่อน
นอนก่อนเลย
แย่งเหรอ
นอนนี้ได้ไหม ทำไมกูนอนไม่ได้นอนได้แล้ว ฝันดี อีอีโอเคนะครับ
เออ
checkpoint เรียบร้อยแล้วเราไปกันต่อเลย เราอยู่ที่ไหน
แล้วตีบวกครับ
เดี๋ยวครับมา blacksmith ก่อนนะครับโอ้ตีบวก
มันจะสบาย
มาเอาชุดกันเลยครับ
ทำไงอ่ะ
ใน blacksmith เร็วๆดิมาเอาเลยใครโง่ ไม่เอาดีวะ
ในสมิธแล้วมันตียังไงได้ครับ
เข้ามาดิไม่เอาเลย เออไม่เอาเลย เออไม่เอาเลยเออจะ
ทำไงดีวะ
ในนี้เข้ามาดิไปไหนกันเล่า
ครับได้เรียนแล้ว
ทางนี้
รู้สึกจะไม่เชื่อไม่ค่อยเชื่อผมเลย
เอาของในกล่องในในกล่องนี้
อ๋อเนี่ย ผมขอชุดไอ้ที่อ่าหมวกเสื้อ อ๋อคุณเอาไปแล้ว
เอาคนละอย่าง
คุณเอาไปได้เหรอตอนนี้ผมขอเนี่ย
เอาไปแล้วนะครับผมเอาชุดชุดทองไปแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วย
เออผมได้หมวกแล้วอะครับผมต้องการกางเกงอ่ะ
เอาครับเอาครับเออ
รู้สึกว่ามันให้มาทั้งชุดเลยไม่ใช่หรือครับ
อ๋อผมไม่ได้กางเกงอ่ะ
ใส่มั่วเลยครับ
คุณครับเอา
ใส่ผสมกันมั่วครับ
เอาชุดเอาชุดเขียวใครเอาเอาหมวกเขียวให้ผมดิครับ
อ่ะได้ หมวกเขียว
ครับ
มันมันดูสวยๆดีอ่ะ
เหมือนยิงไม่ไหม้เลย
เอาครับอันนี้ของคุณ
ว่ะ
นี่ของผม
ตีคุณตีคุณจะเอาดาบมาตีในนี้ อุ้ยโทษ
อ๋อคุณจะตีนะนั่นนั่นนั่นของใครอ่ะ คุณเอาไปก็ได้ครับ เอาคุณซีคุณซีของคุณในนี้
ครับ
เนี่ยไม่ใช่
เอาเอากลับ
อันนี้อันนี้นี่ อันนี้ครับ
เอากลับครับ แล้วส่งผิดคน มันชื่อเหมือนบ้านเลย
เออครับเอาก็ได้ว่า
โอเคนะครับไปกันต่อเลย
ชุดผมดูเป็นบ้านเลย
มาที่ Magic House
คุณซีทำอะไรอยู่รีบออกมาดีครับ
โอ้ยา
ครับ เล็กครับ
โอ้ครับหน้ากากซอมบี้เหรอเนี่ย
ยาไอ้ยะ
ผมต้อง
เมายาก่อนเร็ว ในกล่อง อันนี้ยาเราเนี่ยวิ่งวิ่งเร็ว
ไม่เสีย
อะไรนะครับสมุดหนังสือเนี่ย
มันขอเข้ามาครับ
เอา ในกล่องไหนครับเนี่ยผมเจอสองขวด
โอ้ย
อ๋อสิบสี่เลยเนี่ย สี่สี่
ยาหายไปเลย
โอ้
มาเอาคนละอันนะ
ว่าผมว่าจะต้องมีงานหนักแน่เลยทำไมมันให้ของขนาดนี้ คุณเชื่อผมไหมล่ะ มาตีบวก
นี่คุณ
จะตีบวกอาวุธก็รีบตีนะครับ
ผมรู้สึกผมไม่มีอีเคีย
ได้ไปยังครับยาเนี้ย
ผมก็ว่า
เอ้าแต่ผมผมผมติดคุณติดติดแต่คุณกันละ
ใครใครใครหลุดครับ คุณหลุดครับ
เปล่าครับดาบดาบผมดาบผม
หนังสือหนังสือครับหนังสือหนังสือ
ผมได้แล้วแต่ว่า
นะครับ
เดี๋ยวว่าแต่
เดี๋ยวตีบวกก่อนนะ
ดาบผมยังไม่ได้เลย
อะไรนะครับ ดาบ
ดาบผม
อะไรครับ
ดาบผมลอยไปเมื่อกี้
อ๋อดาบดาบเหล็กหรือเปล่าเอ้ยดาบหินหรือเปล่าครับ เอาคุณให้คุณอ๋ออ๋อถูกแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
คุณพร้อมหรือยัง ไหนวะ
เดี๋ยวตีบวกก่อนครับ ว่ามันถึง
ไปเลย
คุณก็ปั๊มเลเวลสิครับ
ไปตรงนู้นเนี่ย
คุณทำไมไม่เป็นเลเวล
เออผมปั๊มเลเวลต้องปั๊มเลเวลนะ
ผมปั๊มให้ก็ได้ไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้วครับไปตีบวกอ่ะบ้านนู้น
มาตีบวกนี้ดิปั๊มเวลให้แล้วแมวดิ
เดี๋ยวเราดูที่นี่ดีกว่า
โอ้ยยะแหลมคม ไอ้ยะ กดสังหาร ไอ้ยะ
คุณซีคุณหายไปไหนอะ
โอ้ย
ดูบ้านเก่า
คนละก็พอ มันเยอะไปแล้ว ของคนละชุดก็พอมันเยอะไปแล้วรู้สึกมันจะเยอะไป มันลกลงมา ก่อน เฮ้ยมีเสียงด้วยดิ
ผมออกไม่ได้เลยสิ
ทำไมแหลกจังครับ
มันแหลกเลยครับ โอ้ โอเค จัดของให้เรียบร้อย โอ้ย ใครตีเลยวะ
ผมตีอ่ะโอ้ได้ตั้งพันหมื่น
โอ้
เฮ้ย
กว่าเลย
อย่าอย่าอย่าเสกนะครับคุณอย่าโกง
ผมไม่เซครับ
คุณอย่าโกงเล
ผมได้ตั้งผมได้ตั้งพันกว่าครับ
คุณอย่าโกงเลนะครับโอเคครับ
ผมไม่โกงแน่นอนครับ
มาลืมมาต่อได้แล้วครับ
ครับขอเวลาแป๊บขอเวลาแป๊บ
คริสต์มาสทีเฮ้ยยะ เฮ้ยคุณมาดูต้นคริสต์มาสสิครับสวยที่
เดี๋ยวครับ
ว้าว นี่คืออะไร
ผมชอบมากเลยครับเมื่อกี้ไปตีไปตีบวก
ว้าว
ไปตีบวกอีกรอบครับ
ไม่ผมไปตีบวกอีกอีกอันนะฮะ
ตีทำไม
ได้ได้ของสุดยอดเลยครับ
เอ้ยอย่าช่วยกันตีครับมันจะแตกแล้วครับ
รู้ยัง
อะไรครับ อ๋อไอ้นี่
คุณใช้อะไร
ผมว่ารีบออกดีกว่า
คุณใช้อะไรตีบวกอ่ะ
ผมใช้เนี่ยตีบวก
ไอ้เหี้ย
ได้ตั้งได้ตั้งพันพันกว่าบาทอะเออพันกว่า อี เอ็กซ์ พี อ่ะ สุดยอดเลย
โอเคครับไปต่อได้แล้วครับ
เดี๋ยวแป๊บครับ
เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนนะครับ
ยังยังไม่ได้ของอ๋อได้แล้ว
ไปก่อนแล้วครับ ตามมาทีหลัง
อ่าพวกคุณ แล้วคุณอยู่ไหนอ๋อเนี่ยเห็นแล้ว
ตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลย อุ้ยยะ
ว่าแต่คุณซีครับคุณจะทำอะไรคุณทำอะไรอยู่
จ้า
กำลังเพิ่มของนะ กำลังไปครับ
เขาไปหมดเขาไปหมดแล้วครับ
ไม่ว่าเป็นยังไง
มันต้องขุดอะไรตรงนี้มันต้องขุดอะไรของแม่ครับ
ไปที่ไป
ไม่
เออ
ไม่น่าจะ ไม่คุณครับไม่คุณ
ในบ้านมีอย่างในบ้านมีอย่างอื่นไหมครับ
ผมว่าไม่น่าจะมี ไม่ห้ามขุดนะครับห้ามขุดบล็อกอะไรทั้งสิ้นครับผม ผมกับผมก็ลืม
ผมชอบใช้มากเลยคาตาโนเนี่ยคาตาโนเนี่ย
เอาอ่ะ
อ้าวแล้วคุณยิงผมทำไม
ขอโทษครับพอดีผมไม่อยู่ โอเคครับไปบ้านซานต้ากันเดี๋ยวแป๊บนึง
ทำไมผม
อะไร
อ่ะเดี๋ยวนะ
อ่านไม่ถึงว่ะ
ซันต้าเฮาครับซันต้าเฮา
Way to Santa Home เขาอะไรของมึง
อ่าครับ เฮาอะไรครับ
ครับ สนใจวะ
ของมึง
ไหนคุณซีอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เดินเลยครับอยู่ไหนครับ
เอาเนี่ยครับตรงตรงตรงมาครับ
คุณซีนี่ช้าช้า
ช้า
เอื่อย
ขึ้นก่อนแล้วกันนะ
เอ้ยเอาไปนักก่อนนะ
โอ้สัน โอ้
นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ให้กระโดดไปเรื่องไงวะไอ้เหี้ย
เออใช่
ไม่ต้องกระโดดเดินลงแล้วกัน ต้นไม้บ้านไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย บ้า ต้องไปอย่างนี้เลย น้ำแข็งลื่นซะด้วย นั่นไง คือว่า
เราแข่งลื่นไปไหมฮะเรา
อ่าอ่าอ่าว่าเนี่ย
โอ้นั่น
พี่จะ
กู
ผมรอดมาได้ด้วยสัญชาตญาณ
เราต้องเลือกแล้วฮะโอ้คุณไปได้ไง
ผมเก่งไงครับอุ้ยอุ้ย
โอ้ยลงแล้วครับ
อุ้ยชะนี่ รอดด้วยเฮ้ย นี่
ทางขึ้นครับ
ไม่ผมเก่ง คุณต้องเข้าใจ เดี๋ยวถ้าไงถ้าชนะผมจะ
โอ้ คุณบีรู้สึกคุณคุณยังง่ายกันเลยไอ้คุณคุณซี
ทำไมเอ้ยทำไมผมขึ้นได้แล้วครับ
เฮ้ยทำไมคุณง่ายจังวะ
ไม่รู้ มีทางขึ้นให้ครับ
โอ้ผมง่ายอะเออต่อไปไม่มีแล้ว
ไปทางยากทำไมครับ
ครับครับทุกคนครับตอนนั้น
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยว มันเหมือนไม่มีอะไรมันต้องมีอะไรสักอย่างอะไปต่อไม่ได้
ผม กับผม ไม่มีว่ะ
เออผมเห็นประตูอยู่ด้านหลังอะ
ไปครับโอ้ย
อ๋อเนี่ยผมเห็นตัวกดอะ
คนนี้
กดแล้วแบบหลับแล้ว มันไม่ติดอะครับ มันต้องหาแบบว่า เออ
หรือว่าแมปฟรีวะ เอาหลุด ไปหลุดละ รู้สึกว่าอะไร
มันเป็นอะไรมัน อ้าว
แล้วเจอทางแล้วครับ
นะครับ
ขึ้นมาแล้วเหรอครับเมื่อกี้ผมกดเอาแล้ว
ทางเดิมครับทางเดิมมันมีบันไดอยู่ครับ
อ๋อ
ไหนฮะ
โอ้ยแหลกเว้ย
ขึ้น มันมีบันไดปีนทาง
อ๋อเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วผมจะจีนเลย คุณรีบเดินนะครับคุณซี
กับผมแหลกเวอร์นะครับ อุ้ย
คุณซีคุณกลัวอะไร
เลือดตกครับ
จะทำไงแล้วเนี่ย โอ้โหครับตกแน่นอนแล้วไม่เป็น
พวกคุณนี่มาจริงกันเลย อุ้ย
ครับ ไม่กล้าทำเลย
คุณต้องดูกับผมนะครับ อุ้ย เราระดับปรมาจารย์
เล่น เล่นแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะฮะ
ครับจะตายแล้ว
โอ้ครับเราต้องรอเวลานะฮะ
ได้หลายชั้น
เพื่อ โดนเข้าอีกแล้ว
ครับ
ติดอันสุดท้ายครับไปไม่ได้สักที
จริงๆเนี่ย
โอเค ทุกคนไปได้กันหรือเปล่า ไหนคุณอย่าบังดิ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
โอ้ทำไมฮะ
ก็ปีนขึ้นมาครับ
เอื้อ
รู้สึกมันไม่ขึ้นอีกแล้วครับ
คุณต้องทีพีนะฮะอย่างนี้
คุณต้อง
แต่มันดูเซียนเกินไปมันต้องพยายามอะ
โอ้ทางลงครับลงทางปล่องไฟ
บ้านซานต้าผม
เราลองตัดเลยทั้งหน่อย
ขึ้นได้ยังครับ
ใครตัดบันได
พอนั่งขึ้นบันได <coughs> โอ้ย
คุณไปเร็วจังเลย
เป็นไงล่ะครับก็ผมติด
ลงมาเลยครับ
โอ้ผมรู้วิธีแล้วฮะ อ๋อนี่คุณ
โอ้ย
มันหลุดอ๋อนี่ไปได้แล้ว
ระวัง
โอ้โหครับอืม
มีพ่อมดอยู่ครับ
อุ้ย
โอ้โหครับ ผมไม่อยากจะลงเลย
ฮะ
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยอ๋อคุณคุ้มกันคุ้มกัน
ฆ่าพ่อมดก่อน
อุ้ยเมกะวิช อุ้ยใครคว้าง
พ่อมด เดี๋ยวฆ่าก่อนครับ ตายครับ
ไอ้ เฮ้ยจะตายแล้วครับผมก็จะตายแล้วอ้า no
ปังก็หัวครับ
make a wish
โอ้แม่นจริงครับตายแล้ว
ตายเลยครับ
เอ้ยคุณซีคุณอยู่ไหนฮะ
อยู่นี่
ตายครับ
อ๋อตายแล้ว
ครับในนั้นมีอะไรอยู่นะครับ
เมื่อกี้บุกไปข้างหน้าตายเลยครับ
อะไรยาว
อยากกินครับยาออนเออยากกินอยากกิน
แต่ ผมก็อยาก
กินก็ได้ครับ
อยากอัพอัพอะไรสักหน่อย ไม่มีอะไรอัพแต่ เมื่อไหร่ตรงนี้จะดับแล้วครับ
โอเคนะครับรอคุณซีคุณซีนะครับ ทีพีไหมครับ
ก็ได้ครับ
ว่าแต่คุณเจ
คุณซีมาเร็วครับไปต่อกันเลย หรือว่าจะ
เปิดกล่อง
มามามาเรามา
เอื้อเอื้อเอื้อไม่มีอะไร
เออ เคยเล่นแบบนี้นะครับ
อ๋อเราก็ว่าเซเหรอไม่ใช่
checkpoint ก่อนครับ checkpoint
โอ้โหเรามานอนก่อนดีไหมครับ
มันจำเป็นอยู่ครับมานอน checkpoint ก่อนนี่
เออพวกคุณเออผมนอนไม่ได้ตอนนี้อ๋อนอนได้แล้ว
checkpoint
รอรอก็ก็พิมพ์ได้เดินผ่านครับ
ตื่นแล้ว
ไป
หลับท่าทางจะหลับในครับเมื่อกี้
นี่ครับต้องพิมพ์อย่างนี้ แอล เอ็มแอล
เนี่ย
มาต่อกันเลย
อ่า ว่าว่ารีบไปดีกว่า
ไปครับ
นะครับ
รู้สึกแบบนี้มันจะลกๆไง
เขาขี้เกียจสร้าง
อ่า แต่ใช่ของธรรมชาติ
โอเค
เจออะไรครับเนี่ย
อ่ามี มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรครับเนี่ยคุณเหรอ
ผมว่าผมต้องตัดผมว่าผมต้องตัดคลิปนะครับเฮ้ย
คุณเหรอ เอ้ยเนี่ยครับ
อย่าโกงสิครับคุณ
โอ้ย
วางกลับ
ไปหาปุ่มกดครับ
วางกลับครับ
วงกลับตรงไหนฮะไม่มีมีแน่
เอาเราใครขุดครับ
มันอาจจะให้คุณก็ได้นะเนี่ย
ไม่ใช่หรอก
มีที่มี redstone เอ้ยมี
มาเลย
<coughs> มีที่ลูกสูบเดียวครับ เขาจะให้ขุดทำไมนะ
มันต้องทำที่มันต้องทำที่กดมา
ไม่มีที่กดครับ
เราก็ตัดไม้เลย
ผมเจอแล้วครับผมเจอแล้วครับ
โอ้มัน
สวัสดีครับเรามาต่อใน part สองนะครับที่ เราอยู่ใน
แบบไหนครับ
ที่เหมือนเดิมนะครับโอเค เราไปต่อนะครับเมื่อกี้เกิดเหตุขัดข้อง
ครับ เมื่อกี้ผมเจอกันยกสองอันนะ
ติดเลยครับ
ในตรงไหนวะเมื่อกี้เกิดเหตุขัดข้องนะครับก็
เอาคุณออกเลยครับคุณฟิว
ขณะที่ผมถ่าย
อ่า
มัน
ร้อยปีครับ
นี่ครับ
มัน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 เกิดการที่ว่า ไฟล์กูเต็มนะครับ
เมื่อกี้ที่ปั๊มอยู่ในปักตรงนี้ครับ
ติด ติดตรงไหนวะ
เอาตัวไหนฮะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อ๋อ ไอ้ทุบเหรอ
ไม่ใช่โชคครับปักกดครับ
เอาไหนฮะ
ไม่ติดครับที่นี้
ก็ไม่มีอะไรครับ
ไม่
มัน
ปักไอ้
ติด
ต้องวางไหนเรามันต้องวางสองอันเนี่ย
มั่วเลยครับ ปักมั่วเลย
โอ้ยรำคาญว่ะ
บุกเข้าไปเลยครับ
เรียนแล้วนะ อ๋อดูกันเถอะมึงทำอะไร
ไปเลยครับ
มันดูโกงมากเลยเนี่ยรู้สึก
ว่าทำลายของเขาอีกครับ
เราไม่ได้ทำลาย เราอนุรักษ์ความความเป็นเพียร
นะครับโอเซียน
โอเค โอเคนะครับเราผ่านมาได้เลย จากการ
โอ้โห
โอ้มีหลายชั้นเลยครับ
โอเคนะครับผมขออนุญาตเด็กเด็กเด็กไก่ ไก่
เจอบ้านอีกแล้วครับ
ไก่ไก่
ผมก็จะเหมือนกันนะ
นี่คือบ้านของเรา
ชีวิตชีวิตนี้ต้องกินแอปเปิ้ล
มีที่เหยียบด้วยครับเหยียบเหยียบได้อะไรครับเนี่ย
เหยียบสองคนเหยียบสองคนนะ
ไปแล้วครับดูดูกันหน่อย
ไม่มีอะไรหรอกครับอุ้ยยะ
โอ้บ้านใหญ่จังเลย
ไอ้ยะ มาดูกล่องนั้นก่อน
โอ้โหครับโอ้โห
กล่องไม่มีอะไรเลยครับ
เออคิดตอนนั้นโคตรแจกอะไรนะ
เราจะการซานตาคลอสขี้งกครับ
จริงๆเนี่ย ผมไม่เจอแม้แต่กระทั่งเงา ของของอะ
โอเค ไม่มีอะไร
ครับ
อันนี้ซานต้า
เอ้ยเจอเจอพิกซอมบี้ครับ
ซานต้าลู ฆ่าเลยครับ
โอ้
อย่าฆ่าอย่าฆ่าอย่าฆ่า
เอ้ยทำไมผมฟันแล้วมันมันมีสีฟ้าฟ้ากลมๆอยู่ด้วยครับ
มันคือพลังตีบวกที่เราบอก
มันเริ่มแรกแล้ว
ตอน save ก่อนไหมครับ
เป็นฉลาดจัง
อะไรเนี่ยเบสนะเนี่ย
มันแหลกจริงเหรอครับ
แตกนะครับ
ไอ
นอนครับนอนครับ
โอ้ผมเจอก็ผมเจอบอลหิมะครับ
สงสัยเขาให้กว้างเนี่ยครับ
เอาผมเจอเค้กด้วย ผมได้มาแล้ว ต่อไปผมทำอะไรต่อ
ผมได้ดาบ ผมได้ดาบเพชรมานะครับ
นอน บุกเลยหรือนอนเลยครับ
โอเค มาต่อกันเลย มันให้
ต้องนอนครับไปบุกเลยครับ
อ้าวของผม โอ้แหลกนะครับโอ้เริ่มแหลกนะครับ คุณไม่รอผมเลย
ซานตาคลอสแจกอะไรบ้างไหมครับตรงนี้
นี่ผมต้องการจะเล่นไอ้นี่มากเลย
เล่นอะไรครับ
ครับ
รถไฟอ่ะครับ
รถไฟอะ
อยู่ใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เด็กสัตว์
ก็มีเปากันอยู่เต็มเลยครับ โอ้เจอถ่านครับ
มันต้องมีทุกอันอะมันต้องมีบางอันนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มีทุกอันเลยครับถ่านขี้เกียจเก็บ
เฮ้ยมันต้องเหยียบตรงนี้อะฮะนี่ตรงนี้มันมีที่เหยียบให้อะแล้วมันจะเอาของออกมา
ผมว่าแมปน่าจะจบแล้วนะ
ก็เขาให้วางบอดี้มานะครับ
หรือเปล่า
อ๋อแบบขว้างมันนี่มาไปเลยฮะ
โยนเอ้ยปล่อยครับคิวกดคิวครับ เดี๋ยวฟาดครับมันไม่ดัง ยืนยืนไม่ตรงครับ
อ้าว
อ้าว
คุณครับ
ไม่มีอะไรครับ
คุณทั้งสองครับ
วางให้ทุกอันนะฮะ
คุณครับ
ลองดูครับ
คุณครับ
ครับ
แมปมันจบตั้งนานแล้วครับ
เอาครับ
อ้าว
เราก็เล่นกันอยู่ได้โอเคครับ
อ้าวทำไมจบเร็วจังเลยฮะ
วันนี้นี่ทีมทีวีก็ขอจบคลิป
อ๋อนี่คือการเลี้ยงฉลองนี่เองฮะ